ปืนตายปืนตาย
ไม่ตรงเหรอวะ
ไปซ้ำคนที่มาใกล้เรา
ปืนตายสองปืนตายสอง
แต่พี่ยิงตรงซอกได้ป่ะตรงรูอะที่ผมนอนอยู่อะ4-5 ตัวเลยกดได้นะ
ตายสามตายสามพี่ตายสาม ไอ้เปิดที่สุดป้ายเลยวะ
โอ้โหแต่ตีไปแล้วใช่ไหมสุดป้ายตีไปแล้วใช่ไหมเฮีย
ใช่
เออผมลืมเลย
โล่งอกหน่อย
ตอนแรกกดปักไปแล้วมันหาย
มีนะพี่มีคนอยู่นะมีคนอยู่นะ
นั่นน่ะก็เล่นมันละ
ผมอยู่แล้ว
ใครอะเห็นชื่อปะ
ใครวะสีดำ
สีดำเหรอ
สีดำนะครับ
สีเทา XSAVAGE ครับ XSAVAGE รออยู่แต่ครับ
ไล่เขาหน่อยไล่เขาหน่อยมาพวกเรามา
โอ้ยแล้วผมไอ้รถลบไปละ
รอหน้าทางเข้านะ
ออกแล้วทางเข้าร
อมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
นี่เสียงทุกคนกระตุกมากเลยอะ
เออไม่เป็นไร
ปกติเลย
อย่าวิ่งพี่ไม่มีว่ะเฮ้ยลืมออกจากตู้ว่ะ
ผมมีพี่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วพี่โชว์ครับ
พี่คนขับ
แม่งนาโนผมลดไป1 stack
ผมเล่นหลัง
เขาไม่ได้เก็บด้วยนี่
เขาไม่เก็บเขารอไงเขารอเราเนี่ย
มีคนยังไม่ไปไม่ถึงครับ
รออยู่พี่ยังไม่รีบ
เรือรถเข้าวงกันนะพี่
เล่นอาวุธดิวะ
มายังอ่ะเฮ้ยมาเร็วโจร
ยังไม่ครบยังไม่ครบป่ะน้อยอยู่เลย
ยังพี่ยัง
ยังไม่มาพูด
เนี่ยแล้วก็ผม
ตอนนี้พี่เอาผมขึ้นจัด
ดีนาโนให้เพื่อนอยู่
ไอเพียรถเข้าวงด้วย
ผมไล่ล้วงปืนให้นะพี่
ต้องตายนาโนหมดนะ
เรียกยันว่ายังไงก็ต้องใช้ปืนกดก่อนนะถ้าไม่กดละลายออกก่อนอ่ะใช่ต้องละลายเขาก่อนนะเพราะว่า
ก็กดแล้วก็ส่งไปล้วงก็ดีนะพี่เพราะมันก็ยิง
มีอีกอย่างถ้าจะแบบว่าวัดไอ้นี่เลยอ่ะมันถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะโดยที่แบบว่าตีตายห่าเลยอ่ะว่าเพราะสุดท้ายมันจะละลายนาโนออกหมดนะมันก็ช้าอยู่อ่ะ
มันก็จะหมดก็นานอยู่
เห็นบอกว่าฆ่าแล้วนาโนมันหายเลยนี่
ไม่เพราะหนึ่งนัดมัน cooldown 5 ทีมันแบบว่าหนึ่ง
5 วิพี่
หนึ่งนัด5 วิด้วยพี่
ใช่ใช่
หนึ่งนัด5 วิอีกเหรอ
หนึ่งนัด5 วิก็แตกกันหมดอ่ะ
น่าจุดไฟเลยครับอย่าไปยิงนะดูแล้วไม่ค่อยได้ประโยชน์
ปั่นนาโนก่อนเลยปะ
ถ้าจะเข้าแล้วบอกพี่เขามีปืนแอบอยู่หลังตู้ไฟซ้ายมือแต่ผมล้วงได้ตอนนี้ผมอยู่หลังเขา
มาดิไอ้เขาอยากเข้ามาหมดยังอ่ะ
กำลังไปพี่
ฆ่าสี่คนอ่ะ
ชาเราเป็น
รถผม4 คน
รอผู้ชายมารอผู้ชายมา
เดี๋ยวถ้าเขามาเอาเราเรื่องบาก
ชนแล้วนะเขาจะชนแล้วนะมึงทำอย่างเงี้ยเขาจะชนนะ
ระวังโดนล้วงซ้ายนะเหมือนที่เคยโดน
ถอยรถเลยถอยรถเลยถอยรถเลย
เขาจะชนนะ
เล่นชิดเล่นชิดไอ้นี่ไว้อะเล่นชิดไอ้พวกนี้ไว้มึงบนเล่นได้
ผมเล่นอยู่ข้างบน
โดนเพื่อนนะ
ถ้าเซชาเหรอ
ใช่พี่
ถ้าเซชาเซตเดียวใช่ไหมเนี่ย ใครอีกไหมฮัลโหลอ้าวเซชา
เฮ้ยลืมไม่ถึงได้ไงอ่ะ
โหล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 
รอมีใครไม่มาเนี่ย
ไม่น่ามีพี่ไม่มีคนตอบ
ถ้าเซชา เดี๋ยวมันไม่โดนนาโนก็ดีนะมันจะได้เผื่อจังระยะวิ่งด้วย
ใช่ใช่เผื่อเข้าชุดเดียวด้วยนะ
ไม่ใส่เลยเหมือนไม่ใส่เลยนะ
มีคนใส่
เผื่อระยะวิ่งด้วย
แต่ยิงล้ม
เขาน่าใส่แค่พวกตัวปืนกับตัวมีดอ่ะ
ใช่เขาน่าใส่แค่พวกตัวลบปืนป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ได้นาโนยิงเรายิงเสร็จปุ๊บเวลาเราเขายิงนัดนึงมันจะไม่ลดหรอ
เอ้ยขอบวงมีคนนึงอ่ะ ด้านหลังวงมีคน
นึงไหนราชา
ไอ้ตรงผมมีคนนึงหันมาหาผมเลยตรงผมนะ
อีกประมาณ20วิถึง
ถ้าชนน่าจะชนขวานะชนซ้าย
สองคนนะคอนเทนเนอร์สองคนคอนเทนเนอร์สองคนคอนเทนเนอร์สองคน
เขาบีบมานะเขาบีบมาใกล้นะ
ข้าขวาดิข้าขวาก่อน
เขาบีบมาใกล้นะ
ต้องใส่นาโน
ผมเป็นซ้ำไม่เป็นซ้ำ
ผมต้องไปลงปืนไกลๆ
เขาเปลี่ยนไม่รู้ปืน
ผมต้องลงว่ะ
ปืน
อย่าป่ะอย่าถอยได้ป่ะอย่าถอยได้ป่ะหน้าไฟหน้าอย่าถอย
มันยิงไม่โดนวะ
มีตัวเองครับ
ปืนตาย
เป้ากูไม่ตรงเหรอวะ
ไปซ้ำคนที่มาใกล้เรา
ปืนตายสองปืนตายสอง
พี่ยิงตรงซอกได้ป่ะตรงรูอะที่ผมนอนอยู่อะ4-5 ตัวเลยกดได้นะ
ตายสามตายสามพี่ตายสาม ตายสี่พี่ตายสี่ปืนตายสี่
เอ้ยใครว่าไอเพทำไปเพเดี๋ยวยิงกดให้
ห้าพี่ปืนตายห้า
เหี้ยก่อนอารมณ์ไม่โคตรแข็งอ่ะ
ปืนตายหกปืนตายหกปืนตายหก
ก่อนอารมณ์
อันนี้วิ่งไกลนะ
กักศพได้ใช่ปะ
ปืนตายแปดพี่ปืนตายแปด
แต่ครับแต่พายิง
ก่อนอารมณ์ไม่โคตรโกงอ่ะ ตาย
เฮ้ยมาเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
เพื่อนหน่อยสเวทเพื่อนหน่อยสเวทเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนอีกดีเอาเพื่อนอีก
สเวทเพื่อนหน่อยสเวทเพื่อนหน่อย
มันกักศพได้นะพี่แต่ห้ามคาเท้านะ
ตรงกูตายอีกตรงกูตายอีกเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
กูโดนซ้ำฟรี
หน่อยรีวอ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 รีวอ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 
ระวังขวานะขวาขวาไกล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 
กักศพได้ใช่ไหม
กักศพได้นี่ กักได้กักได้
ปืนถือได้ถือนะผมตายพี่บ๊อกพี่บ๊อกศพไหมพี่
เออ
ชุบยังพี่
ตายอีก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 
พี่ต้นตาย หันชุบกันจริงอะเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนตายตรงนี้คนนึงพี่โทนี่ตายชุบมาชุบมาชุบมาเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
มันแยกนะเนี่ยเฮ้ย
มันกักได้
เล่นนะให้เล่น เฮ้ยกลับไปเล่นด้วยกันดิ
ไว้ดูเพื่อนหน่อยดิ
ตายปะ ตายปะพี่นม ตาย
เรื่องหน่อยดิ
มันก็ได้นะแม็กถ้าไม่ชัวร์
โทษอันนะอย่าปล่อยนะ
แข็งจัง
ตาย
ตายเพื่อนตายเยอะ
แม่ใครแม่นนัดเลยไม่คิดจะชุบเพื่อนเลยเหรอวะ
เอาเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยข้างหลัง
เฮ้ย
เอาเพื่อนหน่อยปล่อยเพื่อนนอนนอน
save อยู่ save อยู่พี่เฉิน save ให้อยู่
เล่นเลยพี่ไอ้ดีกดไม่ลง
ไปฝากชุบ
ใครเขามากองศพไว้แล้วเขาจุ่มปี
ใครไม่ใครวิ่งตามเขา
ตัวไทยเรามาตัวเรามาตัวเรามาชุบเล่นกันหน่อยดิ
ข้างหลังเขาจุ่มปี
ไปไล่ตีเลยพี่ยิงให้
ไม่โทรหลัง
ไปไล่ตีเลย
เฮียเปลี่ยนหมายได้ปะเฮียเปลี่ยนหมายได้ปะกดให้
ใครพี่เปลี่ยนเหรอ
สองเลย
พี่เปลี่ยนเหรอ ยิงให้เล่นเลย
เพื่อนตายตรงกลางเยอะป่ะน่ะอันนั้น
มาเตะคนนึงดิ
เปลี่ยนปืนกันได้แล้วเปลี่ยนปืนไม้ซ้ำเปลี่ยนปืนไม้ซ้ำ
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพถือปืนนี้ ฮัลโหลฮัลโหลใครมีศพ
อันนี้ขยับศพมามันขยับศพมากักได้ใช่ไหม
ไอเด้งห้ามคาตีน
ห้ามคาตีนห้ามคาตีน
อุ้มเล่นอุ้มแล้วเล่นไม่ใช่เหรอ
ปล่อยอ่ะไปปล่อยได้อ่ะ
ใช่เหรอมันห้ามแล้วเหรอ
ห้ามน้องมันห้ามนานแล้ว
เราเก็บไง
รอบที่แล้วมันทำได้
เก็บไม่ได้
แล้วมันแหกกฎน้อง
เก็บไม่ได้อะ
ไม่ใช่อะไรวะ
ไม่ใช่พี่เขาทำระบบใหม่
เขาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอเขาบอกทำได้
ใช่เขาทำระบบใหม่แล้วเขาให้ลอง test แล้วนะ
สรุปคืออะไรแค่อุ้มขยับเหรอถูกไหม
ฮัลโหลตอนนี้ซวยละคงเก็บไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
คืออุ้มขยับแต่ห้ามอุ้มเล่นถูกไหมล่ะก็คือกดไปคือเหมือนเดิมถูกไหมล่ะ
ไอพีแม่ง
รี report
ไอพีน้องนาโนสี่ตัวพี่หายไปเพราะเองเลยนะ
อะไรนะ
นาโนสี่ตัวพี่หายเพราะเองนะน้องชาย
ไม่อาบน้ำ
แล้ววิ่งหมดวะ
โอ้แต่ผมบอกให้ว่าความรู้สึกแรกโคตรมันอะตอนที่ผมมีนาโนอะ
ตรงไฟเปิดนะพี่นะ
โอ้ยไม่ได้แปดอะปืนอะ
ไม่ในซอกอะถ้าในซอกอะในซอกก็ไม่ต้องไปเล่นเยอะแปลกพี่ที่จะโดนอะ
พี่เช้าเก็บของแรงไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้สักคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเจอพี่มีดคู่ด้วยไงมันเลยหลบลำบาก
ด้วยความที่เป็นมีคู่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
รีของกันหน่อยรีของกันหน่อยเผื่อมีคนมาชนอีกรีของกันหน่อย
มียาวิ่งไหม
เขาออกไม่ได้เหรอวะปกติอ๋อมันต้องรอเวลาวะ
เวลาเกิดพี่เราเวลา
มีได้พกยาวิ่งมาเยอะไหม
เอซิมยังไม่ได้แลนอ่ะ
เขาไม่ลง
ระวังลงมาซิม
นายก
เขาไม่ลงเลยพี่เปิด
อ่ะใช่เหรอไม่รู้อ่ะ
ตาถอมี
ใครมียาวิ่งเหลือปะขอยาวิ่งหน่อยดิ
กับผมได้พี่อยู่ไหน
เขาไม่ว่างเล่นเว้ยพี่เปิดเขาว่างทัวร์ทวิตอย่างเดียวเว้ย
ยังหลุดแต่วันนั้นนะพี่บอก <laughs> ที่มันมางัดร้านนะ รั่วใช่ไหม
แค้นนะ
เฮีย
สิ่งไว้ก่อน
จะหล่อให้ได้เลย
นายกครับ
คนอื่นเขา
มันคาเท้าได้ไหมครับ
คาเท้าได้ไม่ใช่หรอคราวที่แล้วที่คาเท้าไม่ได้เพราะว่ามันบั๊กใช่ไหมครับนายก
แป๊บนึงนะผมถามมาอยู่เอา report ผมนัวมากเลยแป๊บนึงนะครับ
ได้จ้ะ แต่เหมือนจะทำได้นะครั้งที่แล้วถ้าจะไม่ผิด
อันนี้ ถามเขายังนะว่าอุ้มศพได้หรือเปล่าคาตีนอะ
เนี่ยถามอยู่รอ
ชั่วโมงหนึ่งยาว
อ๋อแอดมินไม่ชัวร์เลยอะค่ะว่ามันยัง bug อยู่หรือเปล่าอะคาเท้า
เหมือน เหมือนจะคาเท้าได้นะไม่มีในกฎนะว่าห้ามคาเท้า
ใช่ไม่มีในกฎ
ไม่คราวที่แล้วเราก็คาเท้านี่
ใช่มันไม่มีแต่ว่ามันบั๊กไงผมไม่แน่ใจว่ามันยังจะเป็นอยู่ไหมอะ
แต่คราวที่แล้วไม่บั๊กนะครับแอดมินแต่รอบนี้ไม่รู้ว่าจะบั๊กไหม
ต้องลองดูอะต้องเสี่ยงดูอะ ผมยังไม่ชัวร์เลยอะ
เกิด
ลองดูได้ไหมครับถ้าลองดูยังไงแล้วเดี๋ยว feedback ให้ผมที
ตรงนู้นเขายังไม่เกิดอีกเหรอ แบบเขาไม่รีอ่ะ
ผมกำลัง
ไปดูตรงคนที่ไม่เกิดดีกว่าไหม
ครับผมดูก่อน
แล้วเขาแบบเขาไปเกิด
มีหนังอะไรแนะนำไหมไอเรื่องส่งด่วนใน Netflix ไงไปดูเลย
ผมเดี๋ยวผมมานะผมขอรี
คนแชร์เยอะๆส่วนเรื่องอื่นไม่ได้ดูเลย
ให้ มันต้องส่งนะพี่งั้นไม่มีเล่น
ก็ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์เรื่องคนด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคนมันไม่ลงตัวเราจะได้กลับมาบูให้มันเต็มๆแบบว่าจะได้สัสๆสักทีอะ ถึงเวลามันต้องใช้ของต่อเงินแล้วอะมันต้องแบบนั้นแล้วอะ
เงินแดงขาดเยอะมากเลย
ใช้เงินเยอะมากด้วย EMP อีก
ใช่
EMP นี่ควรค้าไว้นะเว้ยมันคนละอันละ3 ล้านเลยนะเว้ย
EMP อะไรนะ
ใช่พี่ EMP อันละ3 ล้านพกได้ทุกคนพี่
EMP ละ3 ล้านเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าเดือนนี้อ่ะ1 ล้านแต่ว่าเดือนหน้า3 ล้าน แต่ว่าพรุ่งนี้มีประมูลไงผมก็เลยยังตัดสินใจยังไม่ได้เลย
เอาอันนี้ก่อนก็ได้ไอ้เรื่องประมูลก่อนดีกว่า
ควิดเกมอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่เดือนหน้ามันลูกละ3 ล้านนะพี่
เขากดเกิดไม่ได้ป้าเขาเรียกหมอมา
จาก30 ล้าน จาก30 ล้านมันเป็นนั่นนะพี่
กระโดดขึ้นเป็น3 เท่าตัวใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่พี่
จาก10 ล้านจะเป็น30 ล้านจาก100 ล้าน
ไม่ที่พี่มีเงิน200อยู่อ่ะมี220อ่ะ230
ผมขออนุญาตนะพี่
แบ่งทำแบ่งอันนี้ก็ได้นะแบ่งทำได้นะ
ได้พี่ได้
เราชุบคนอื่นได้ปะวะ
แดงเนี่ยได้จากการกันบ้านอ่ะ
ถ้าเขาเกิดไม่ได้ชุบให้เขาก็ได้มั้งถ้าเขาเกิดไม่ได้เขาเกิดได้ปะ
เดี๋ยวกดชุบคนหนึ่ง
เขาเรียกหมอมาแต่หมอประกาศบอกว่าห้ามกดเคส
ชุบเขาไหมอะพี่ดูเหมือนเขาจะนอนเหงานะ
ที่เดือนหน้านี่
มีเซนโตมาดูนะคันหนึ่งอ่ะมีเซนโตมาดูนะ
เออชุบทีนิดก็พอ
สภามาแล้ว
อันนี้นะฮัลโหลครับเขากดเกิดไม่ได้ครับใช่ครับ
ใช่ครับสภา
โอเคครับได้ครับแป๊บนะ
มินอุ้มไปโรงพยาบาลแล้วก็ชุบ
ก็สงสัยอยู่ทำไมเขาไม่เกิดสักที
ชุบเขาเลยชุบเขาเลยหรอชุบเขาเลย
เข้าวอหน่อยดิอีกสองคน
พี่
เฮ้ยเปิดมีเหี้ยนาโนประวัติเกือบ
ใครไม่เข้าวอ
เอ้ยแต่พี่เห็นไฮไลท์นี่เขาเต็มแอมฟ้าเลยนะ
รีเช็คแล้ว
เขารีสกิปธงนะ
เสียงพี่มันตอนนี้พี่ฟังพวกมึงมันกระตุกหมดเลยอะแบบมันน่าจะเป็นที่พี่เองอะแหละมันฟังไม่รู้เรื่องอะ
พี่ใช้
กระตุกเหมือนกันพี่กระตุกเหมือนกัน
พี่ใช้เน็ตอะไรพี่ใช้เน็ตอะไร
เน็ตพี่น่าจะมาไม่เต็ม
เอเปล่า
ค่า PL พี่เกือบ30%อะใช่ใช่
โอ้โห
ไม่แต่พี่ PL ผมศูนย์นะแต่ว่าเสียงทุกคนกระตุกมากเลย
ไอโดเน็ต
ใช่พี่น่าต้องรอสักแป๊บแบบพี่ฟังพวกมึงไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไอโดมึงเน็ตอะไรเน็ตของอะไร
ของ
เหมือนบางคนมันเปิด auto-tune ได้พี่
พี่ตีบอกว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ต้องรอ
ใช่มันล่ม
ใช่ใช่เหมือน auto-tune นะ
นี่เหมือน
แม่งล่มโคตรบ่อยไอ้แต่ตอนผมใช้อ่ะ
เราไม่มีเงินแดง ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ กระท่อมจบแคป
พี่ติ๊บเน็ตที่ดีคือเน็ตอะไรพี่
ไม่รู้